ครับก็เดี๋ยวจะมาลอง ไฟหน้าหลอดมินิโปรเจคเตอร์ที่ ใช้การดัดหมวกโคมลงนะครับ ไม่ได้ถอดออกนะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ cut off ก็จะคมดีอยู่นะครับ แต่ว่าไฟสูงนะครับ หลอดรุ่นนี้จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ที่เป็นเฉพาะไฟต่ำนะ ไฟสูงจะเป็น แอล อี ดี มาฉายที่จันเอ่อที่ ที่โคมเราอีกทีหนึ่งโคมฉายของเราสะท้อนไปนะครับ เดี๋ยวลองดูไฟสูงนะครับผม ไฟสูงครับ ไฟสูงแวบๆสีฟ้าเห็นนะนะ อันนี้ไฟสูงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ หลายครั้งก็มองเห็นได้ไกลขึ้นมากขึ้นกว่าปกติอยู่นะครับ ไกลขึ้นมากว่าปกติ แต่ว่าไฟต่ำนี่รับรองครับว่าว่าสว่างชัดนะครับ กว่า หลอดเดิมติดรถแน่นอนเลยนะครับผม แต่ก่อนขับแทบไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ กลางคืนก็ขับมีความสุขขึ้นนะครับ โอเคครับ ไฟสูงครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ อันนี้ระยะที่ห่างจาก ผนังก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เมตรกว่าๆนะครับผนัง ครับ นี่ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำนะครับผม ครับก็ใช้วิธีการดัดโคมเอาง่ายๆไว้ก่อน <laughs> นะครับ เพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่ค่อยสะดวกในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จะมาถอดโคมขอบคุณครับผม